ใครได้กินแล้วจะติดใจครับ อร่อยไม่รู้ลืมแน่นอนครับ กับเมนูนี้เลย ผัดเผ็ดไก่พวงไข่อ่อนครับ โอ้โหชื่อก็น่ากินแล้วอะ เริ่มตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่โขลกแล้วเนี่ยลงไปเลยครับ ผัดให้เหลืองหอมเลยนะครับ เริ่มเหลืองหอมดีแล้วก็เชฟจะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปอีก1ช้อนโต๊ะครับ เพื่อความเข้มข้นนะครับ ผัดพริกแกงเผ็ดเนี่ยให้แตกตัวออกมาให้หมดเลยนะครับ ใช้ไฟเบาค่อนไปทางกลางนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้หมด แล้วต่อไปก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ ให้ขลุกขลิกขลุกขลิกนะครับ นี่แหละครับ จะดูน่ากินมากๆ เข้มข้นดีครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เครื่องผัดของเราหอมแล้วก็มีความเข้มข้นมากเลยนะครับอ่ะเชฟมาเริ่มใส่เนื้อไก่ลงไปเลยครับ วันนี้ใช้เป็นไก่เหนียว500 กรัมครับ ไปสั่งที่ตลาดเขาได้เลยนะครับ ไก่เหนียวหรือไก่แก่นะครับ เนื้อเขาจะเหนียวเหนียวหน่อย ผมว่ามากินแล้วเคี่ยวแล้วสู้ฟันมากๆเลยนะ เชฟชอบมากๆครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ ให้เนื้อไก่สุกให้หมดเลยนะครับ แล้วเชฟก็จะใส่พวงไข่ลงไปครับ พวงไข่วันนี้ใช้1พวงครับ โอ้โห น่ากินนะ พวงไข่เนี่ย เมื่อทุกอย่างสุกดีแล้วเนี่ย เชฟก็จะเติมน้ำลงไปอีก 300 ml ครับ โดยประมาณนะครับ ตีว่าให้ท่วมไก่เล็กน้อยครับ แล้วก็เริ่มเคี่ยวเขาให้เปื่อยเลยนะครับ ประมาณ 30 นาที หรืออยากจะเปื่อยมากกว่านี้ก็เพิ่มเวลาเอานะครับ ไก่เปื่อยได้ที่ก็ใส่กระชายที่ตำโขลกละเอียดนี่นะครับ ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มกลิ่น โอ้โห ตอนนี้กลิ่นพริกแกงเนี่ยฟุ้งไปหมดแล้วนะครับ โอ้โห น่ากินมากๆ เรามาปรุงรสชาติกันครับ น้ำปลาประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ ใส่ไปเลย ซอสหอยนางรมอีก2ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตัดออกไปเลย แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้า3สีนะครับ เขียวแดงเหลือง ต่อด้วยพริกไทยอ่อนอีกครับ ลงไปเลยครับ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะครับ โอ้โห ใบกะเพราตบท้ายลงไปอีกหน่อยนึงครับ ผัดอีกเล็กน้อยครับ ผัดให้ใบกะเพราสุกให้หมดเลยครับ เริ่มเร่งไฟแรงแล้วก็ผัดให้สุกอีกทีเลยนะครับ โอ้โห น่ากินมากๆเลยครับ ตอนนี้ โอ้โห ดูสิ ดูสิ ก่อนทำว่าจะเป็นกับข้าวครับ แต่ตอนจบน่าจะเป็นกับแกล้มแล้วล่ะครับ เมนูนี้ โอ้โห ลองเอาไปทำกินกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูแซ่บแน่นอนเลย